สวัสดีครับสมาชิกบริษัท TK ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดทุกๆท่านนะครับที่ ชมคลิปนี้อยู่นะครับ กับผมดร.สานุรักษ์พันธุมรองประธานบริษัท TK ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดในช่วงนี้นะครับบริษัทมีโปรโมชั่นเพื่อที่จะส่งเสริมให้กับสมาชิกทุกๆท่านนะครับโดยการแนะนำตรงนะครับตั้งแต่ 10,000 PV ก็มีสิทธิ์ได้รับโบนัสเพิ่มขึ้นนะครับ 10% ทำได้ก็รับไปเลยนะครับ เพื่อที่จะช่วยให้สมาชิกทุกท่านได้มีรายได้เพิ่มเป็นค่าใช้จ่าย ในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟตลอดถึงค่าเทอมลูกในช่วงที่จะเปิดเรียน ได้ดูในไลน์กลุ่มนะครับที่สมาชิกของพวกเราทุกๆคนทุกสายงาน ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งนะครับก็อยากจะให้ทุกๆท่าน นะครับดูแลสุขภาพด้วยเนื่องจากว่าในช่วงนี้ ประเทศไทยทุกพื้นที่นะครับมีปัญหาในเรื่องของโรคระบาดโควิด -19 ก็อยากให้ทุกท่านดูแลตัวเองนะครับใส่แมสนะครับล้างมือนะครับก็ขอฝากนะครับโปรโมชั่นของบริษัทและก็ดูแลตัวเองด้วยความห่วงใยจากบริษัท TK ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดผมดร.สานุรักษ์พันธุมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ